สะหวันนะเขต ถนนเลข 9 ห้างไฮเทคหลัก 3 เดินไปดูนักร้อง เมื่อวานนี้เจมส์ เรืองศักดิ์ แล้วก็เต๋า สมชาย เข็มกลัดมา มื้อนี้ รู้แต่ว่าฟลุ๊คไอน้ำ ฟลุ๊คไอน้ำ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ห้างไฮเทคสะหวันนะเขตพี่น้องนะ เนี่ย ป้ายจนเทินนี่ แล้วว่าต่อไปพรุ่งนี้ลิปออยล์บ่ ป้ายพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ได้บอกวันที่ว่าใครมาว่าวันที่ไหน เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วติดตามพี่น้องครับ โอ้ นี่ คนก็หลายอยู่นะพี่น้องนะ เสียงเสพอยู่เติมๆ คนกำลังมาพี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกา 2568 ถึงวันที่ 23 หรือถึงวันที่ 23 เด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวมาชมได้สะหวันไฮเทคพี่น้องครับผม เนี่ย ตึกใหญ่ ตึกลอยไล
ออกทางที่ละ ออกไปทางด้านตะวันออกไปละ อันนั้นนะ ลัดก้งตึกลัดต่ำนี่ไป มันมีทางออกก็ซั่นนะ ก็ซั่นซะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ออกใส่ทางดำเลย อันนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย บ่สับบ่สนกัน เวลาเจ้าอยากเข้า เวลาข้อยอยากออก โอ้ เอาว่าครับ
โอ้ คนกำลังมาตึมๆ เลยครับ เยอะเหมือนเดิม วันนี้ก็เยอะเหมือนเดิม หลายคือเก่าเด้อพี่น้องนะ ฮะ รอติดตามครับ งานมหกรรมคอนเสิร์ต ศูนย์อาหารสะหวันไฮเทคนะ เมื่อวานนี้เต๋าสมชายกับเจมส์ เรืองศักดิ์ แต่วันนี้ยังไม่มี พรุ่งนี้จะเป็นฟลุ๊คไอน้ำเด้อพี่น้องนะ ประมาณนี้พี่น้อง คนเยอะมาก คนหลายเลยพี่น้อง อาหารจะขายดีเลยพี่น้อง เต็มเลย 2-0 เด้อพี่น้อง ทุกคน สุดยอด ขนม โอ้ เป็นตาแซ่บ ว้า เฮ็ดนำบ่ทันเลยอันนี้ อันนี้คืออะไร เกี๊ยวทรงเครื่อง เกี๊ยวทรงเครื่อง ดูคนพี่น้องครับ เลิศ อันนี้ก็ขายดิบขายดี อันนี้ผม ขั่วนำบ่ทัน เกาลัด <laughs> ขั่วนำบ่ทันพี่น้อง ไก่ฉีก 60,000 กีบ 70,000 กีบ ประมาณ 100 บาทหน่อยๆ พี่น้อง นี่จะโดยเฉพาะกุ้ง โอ้ย ขายนำบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เท่ทั้งกาย โอ้ หมดหลายถาดแล้วนี่ หมดไปหลายถาดเลยพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็ยืนรอคิว โอ้ย หมากไม้สด กะแล็ม หรือว่าไอศกรีม <laughs> เฮงเฮงโมจิ อันนี้ โอ้ บ่เหลือแล้วครับผม ไม่เหลือแล้ว หมดไปหลายถาดแล้วพี่น้องผม หมดไปหลายถาดแล้วครับผมมื้อนี้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด สุดยอด คนเยอะมาก เอ้า พรุ่งนี้นักร้องไทย ฟลุ๊ค ไอน้ำ เพิ่นว่า แต่บ่รู้ว่าจะมาเป็นวงหรือว่าจะมาแบบเดี่ยวนะพี่น้อง รอติดตามครับผม โอเคครับ ข้างบนชั้น 2 นะพี่น้อง ชั้น 2 พี่น้อง ดูครับ เนี่ย <laughs> ดูครับผมพี่น้อง เอ้า สวรรค์ไฮเทคพี่น้องครับ พรุ่งนี้มาใหม่ นี่สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ รถยังว่างอยู่ เนี่ย คนก็ยังเข้ามาอยู่ครับผม ถนนเลข 9 ข้างหน้า ถนนเลข 9 ถนนเลขที่ 9 ถนนเลขที่ 9 ชายแดนลาว ชายแดนเวียดพี่น้อง สิประมาณนี้นะครับ โอเค บ๊ายบายครับผม